สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านหนองแฟบนะครับ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็มาชม วัวลานของ ท่านผู้ใหญ่โต้งนะครับขอขออนุญาตเรียกผู้ใหญ่โต้งแล้วกันนะครับสวัสดีครับผู้ใหญ่โต้งครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ กรุณาสละเวลา นะครับ ให้โอกาสทางช่องมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับวัวลาน ของท่านที่บ้านนะครับ ซึ่งทราบว่าท่านก็มีธุระเยอะอยู่แล้วมีกิจการหลายอย่าง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เล่นวัวลานเนาะนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยคงต้องคุยกันเรื่อง ประวัติการเล่นวัวลานของ ผู้ใหญ่โต้งว่าเป็นยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มยังไงถึงได้มันเข้าสู่วงการวัวลาน อยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ท่านผู้ชมได้ ได้ฟังกัน
ก็ ตอนที่แรกผมก็ไปเที่ยวอะนะไปเที่ยวหัวหลานไปกับเด็กๆมันไปเที่ยวไปดู
ครับ
ว่า เริ่มต้นมานะแล้วตอนหลังก็เห็นเอ๊ะมันสนุกดี ก็เลย หาซื้อวิ่งซื้อ วัว ก็ดูตัวไหนที่มันมัน เข้าตาเราเก่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็
นานยัง
ก็
สมัยไหนสมัยไหนเอางี้นะ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ๋อผมเล่นมาก็ เดี๋ยวก็ สิบปีเดี๋ยวแล้วมั้งเนี่ย
เพิ่งเล่นอ๋อเพิ่งเล่นเลยนะ
ครับสิบปีได้แล้ว
อ๋อ ก่อนหน้านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องโบราณเลย
ครับไม่ได้เกี่ยวข้อง
อ๋อแล้วแล้วที่ที่บ้านไม่มีใครเล่นเลย
ไม่มีไม่มี
อ๋อก็มีท่านผู้ใหญ่คนเดียวที่เล่นโบราณ
ครับ
อ๋อส่วนพี่น้องก็เล่นทำธุรกิจอย่างอื่นไป
ครับ
อืมเพิ่งสิบปีก็ไม่นานเลยเนาะ
ครับ
แล้วตอนนั้นก็คือไปเที่ยวอย่างที่พูดเมื่อกี้ไปเที่ยวไปดู เพื่อนชวนใช่ไหมหรือยังไงถึงได้ไปดู
ก็ใช่เพื่อนชวน
ชอบไหมตอนแรกที่ว่าจะไปดูตอนแรกชอบไหม
ไอ้ไอ้จริงๆผมก็ชอบอยู่แล้ววัวหลานนะนะ
อ๋อชอบอยู่แล้วเนาะ
อ่าผมก็ชอบอยู่แล้วแล้วตอนหลัง
อืม
ก็เลย พอเราไปเที่ยวเองเนี่ยมันไม่มีวัวมันเหมือน
ไม่มันไม่สะดวก
มันไม่สนุกพอเรามีวัวเองเออมันถึงจะสนุก
มันได้ลุ้นได้ลุ้นอะไร
อ่าได้ลุ้นว่าวัวของเราอะไรเงี้ย
เราจะเออ แล้ววัวตอนนั้นที่มีตอนแรกเนี่ย เป็นเป็นวัวซื้อหรือเป็นวัว ซื้อ
วัวซื้อมาครับ
วัวซื้อซื้อตอนตัวเขาโตแล้วหรือว่าตอนยังเล็กอยู่
อ่าซื้อซื้อโตมาแล้ว
อ๋อตัววัวจากที่ไหน
วัวรุ่นรุ่นเนี่ย
วัวจากที่ไหนวัว
ผมซื้อวัวจากราชบุรี
อ๋อวัวราชบุรี ไปเห็นที่สนาม
อ่าไปเห็นที่สนามมั่งแล้วก็พรรคพวกบอกมั่ง
อืมแพงไหมตอนนั้นตอนตัวแรกเนี่ย
โอ้ยช่วงที่ผมซื้อนั่น
เขากำลังดังเลยปะ
ช่วงที่ผมซื้อนะมันแสนแสนฟ้าเนี่ยก็ถือว่าแพงสุดๆแหละ
สิบปีที่แล้วเนาะ
ช่วงนั้นนะ
อืม
แล้วพอมาช่วงหลังนี่หัว พอมันเริ่มจะมีคนเล่นเยอะทีนี้คนมันก็เริ่มซื้อกันเยอะ พอเริ่มซื้อเยอะแต่นี้ก็เลยแพงขึ้น
อืม อืม วัวที่ซื้อมาเป็นเป็นบ่านอกหรือบ่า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 รอง
บ้านนอกครับ
บ่านอกใช่ไหม อืม เห็นผลงานเขา เขาตอนนั้นเห็นเนี่ย ชนะหรืออะไรที่ว่าเห็นแล้วชอบเนี่ย
ที่ผมเห็นมันก็ <coughs> ผมไปดูมันที่ไปดูหัวเนี่ยมันสวย
สวยหนึ่งอะสวยอ่ะ
อ่ามันสวยแล้วก็มัน มันมัน ถูกชะตาด้วย
อืม
แล้วก็เออหัวตัวนี้เว้ยลักษณะดี
อืม
ลักษณะดีมีสีสีดี
อืม ก็เลยชอบมันนะ
ครับก็เลยชอบ
อืม
ผมผมชอบหัวรูปหล่อ
อ๋อรูปเอาเอารูปร่างไว้ก่อนนะอันดับแรก
อ่ารูปร่างก่อน
วิ่งเนี่ยก็ตามมา
อ่าวิ่งแค่ตามมา
อื
ก็
ม
รูปหล่อ
อืมแล้วตอนนั้นตอนนี้วัวตัวนั้นยังอยู่ไหมชื่อชื่อชื่ออะไร
ยังอยู่ครับ ชื่อแดงน้อยครับ
แดงน้อยวัวจากราชบุรีแดงน้อย เป็นบานอก
ครับ
ผลงานล่าสุดเขานี่เป็นยังไง
ก็ผม ชนะมันก็หมดเนี่ยเพชรบุรีทั้งทั้งทั้งใต้ทั้งเพชรบุรีทั้ง
<laughs> ทางเมืองเหนือ
ทั้งเมืองเหนือ
ก็คือชนะ
ชนะมาหมด
แล้ว ก็ถือว่าเป็นวัวที่ มีฝีมือตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อายุเขาเท่าไหร่ตอนนี้อายุเขา
แม่เรื่องอายุนี่ผม
พอจะเดาได้ไหม ถึงถึงสิบห้าไหม
สิบห้าปีอะไรได้ได้ได้
อายุเขานะอายุเขานะเป็นวัวรุ่นใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้ ทีแรกผมซื้อมาเป็นวัวเป็นเป็นวัวรุ่น
เป็นรุ่นกลาง วัวรุ่นเนี่ยคือรุ่นกลางมารุ่นกลางเนาะ
อ่าวัวรุ่นครับแล้วผมก็เลี้ยงเรื่อยมา
มันก็ตอนนี้ก็ตอนตอนนี้เขาเล่นได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้ถ้าเล่นได้ไหมเล่นได้
แดงน้อย
เล่นได้แต่ว่า
อืม หาคู่ต่อสู้ไม่ได้
มันมันช่วงนี้ ทางแถวเพชรบุรีตอนเนี้ยเขากำลังเล่นวัวรุ่นรุ่น
รุ่นอืมกับวัวเล็กไปนะ
อ่าอ่าเป็นวัวเล็ก
อืม
วัวใหญ่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ก็คือถ้าจะเล่นก็หาคู่ต่อสู้ไม่ได้แล้วตอนนี้อื
ครับ
มก็เลยก็คือเลี้ยงเขาอยู่ตอนเนี้ย
ครับเลี้ยงเขาอยู่
อยู่อยู่ที่ไหนตอนนี้แดงน้อยเนี่ย
อยู่ที่ร้าน
อยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันนะผู้ชม อ่าเดี๋ยวเออตัวต่อไปเป็นไงบ้างหลังจากแดงน้อยแล้วมีตัวตัวไหนอีก
ก็มี มดเอ็ก
มดเอ็ก
อ่าชื่อชื่อนะ
อ่า วัววัวจากไหนมดเอ็กเนี่ย
มัน ราชบุรีเหมือนกัน
ราชบุรีเหมือนกันอืมได้ได้มาตอนโตเหมือนกันที่
รุ่นรุ่น
มันก็เหมือนเหมือนกับแดงน้อยเหมือนกัน
ครับ <coughs> ซื้อมา
อ๋อ อันนี้ก็ซื้อมาหลักแสนเหมือนกัน
หลักแสนครับ
อืมเป็นบานอกบารอง
บานนอกครับ
บานอกพอถือว่าเจ้าบานอก อืมตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่ไหม
ตายแล้ว
อ๋อเสียไปแล้วอ๋อ
เสียไปแล้ว
อ๋อเขาฝากผลงานไว้ไว้เยอะไหมตัวเนี้ย
เยอะ
เยอะ
ครับ
ก็ก็คือเจอก็ ก็คือชนะกัน ถล่มทลายเหมือนกันนะ
ครับ พลิกพลิก
อืมพลิกเหมือนกันเนี่ย
พลิกล็อกพลิกล็อก
พลิกล็อกเหมือนกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวัวอีกตัวหนึ่งเนาะหมดเอกตัวต่อไป
ครับ ก็ตัวต่อไป ก็มีไอ้แสบ
ไอ้แซฟนี่วัวที่ไหนเนี่ย
อ่า อันนี้หัวใต้
วัวใต้
อ่า
ทางประจวบทางโน้นนะเนาะ
ครับ
อืมนี่ก็ได้มาช่วงไหน
ผมไปซื้อมาก็ มัน
รุ่นรุ่นเหมือนกัน
มันจะเป็นรุ่นใหญ่หน่อย
รุ่นใหญ่หน่อย
อ่ารุ่นใหญ่หน่อย
อืมไปเจอที่สนามเนี่ยพวกพวกบอกมา
แต่ ก็เจอที่สนามด้วยแล้วก็พรรคพวกบอกด้วย
อื
ครับ
ม แล้วแล้วตอนตอนตอนนั้นผลงานเขาดีไหม
ดีฮะ
ดี
ดี
ฝานอกเหมือนกัน
บานนอกเหมือนกัน
โอ้ฝานอกล้วนเลย <laughs> ฝาสามตัวนะ เขาอยู่ไหมตอนนี้อายุเขาอยู่ไหม
ตัวนี้ อยู่อยู่ ตัวนี้ซื้อ
อืม
สองแสนฟา
สองแสนก็โอ้ถือว่าเยอะกว่าสองตัวแล้วเนาะ
ครับ
อย่างน้อยกับมดเอกเนี่ย
คือคือคืออันนี้มันเก่งแล้วมันมันพอจะมีชื่อแล้ว
อ๋อ ก็ อ๋อเขามีชื่ออยู่ อ๋อมีชื่อมากกว่าสองตัวนะมั้งนะ
<coughs> อ่ามีชื่อแล้ว
อืมก็เลยแพงหน่อย
ครับ
อืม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 อันนี้ก็อยู่ข้างหลังกันเนาะ
อยู่ข้างหลัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมนะครับผู้ชมแล้วก็ ตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็มีกุหลาบแดง
กุหลาบแดงกุหลาบแดงนี่จากไหน
ผมซื้อมาจากเพชรบุรี
จากวัวเพชรบ้านเราเนี่ยเนาะ
ครับ
อืม นอกเหมือนกัน
นอกเหมือนกันครับ
ผลงาน ก็เหมือนพอๆกับที่ซื้อมาทั้งหมดเลยหรือว่าเด่นกว่า
ก็ รับ ผลงานของเขาก็ หลับตาปั๊บเนี่ยลุยแล้วชนะแล้ว
โอ้โห คือแค่ขยิบตาเดียวเฮ้ย
อ่า พอพอผูกบานนอกพอทำท่า
สัก ปิดนี่ก็ไปเลย
ปิดพอปิดปั๊บก็
ยิงเลยนะ
เรียบร้อย
เออ สไตล์การวิ่งเป็นไงมันเร็วขนาดเนี้ย
มันมันออก
สไตล์การวิ่งของเขาเป็นไง
มันออกตัวไหว
เหรอ โอ้
ออกตัวไหวพอปล่อยปั๊บครึ่งรอบแค่นั้นแหละ
อ๋อคือพุ่งเร็วนะยิงจีจีกเลยนะ
อ่า ครับ
โอ้เขาอยู่ไหมตัวนั้น
ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
เขาเสียไปแล้วนะ
ครับ
อ๋ออายุเยอะหรือว่าเสียเพราะอะไร
อ๋อเอาไม่ได้เสียตอนนี้ผมผมค่ายไป
อ๋อขายไปใช่ไหมอ๋อนะครับขายไปไม่ได้เสีย
ผมค่ายไป ครับ
ก็คงราคาพอสมควรนะขายว่าเขาค่อนข้างจะปิดเกมแล้วอ่ะอืมนอกจากตัวต่อไปตัวไหน
ก็ มี <coughs> อ่าไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
ไอ้เบิร์ด
อ่า
ไอ้เบิร์ดนี่วัว
วัวราชบุรี
หมานอกเหมือนกัน
บ้าบ้านเดียวกับแดงน้อย
อ๋อมาเดียวกับแดงน้อยเลย
ครับ
อืมกระบะนอกมันอีกกันนะ
อ่ามันได้ทั้งสองบ้านอันนี้
ทั้งทั้งรองทั้งนอก
ทั้งหลองทั้งนอก
อืมแล้วตัวไหนบานอกบารองอันไหนเขา รู้สึกจะ เล่นได้ดีที่สุด เล่นได้ดีอะ
แต่ถ้าไอ้เบิร์ดเนี่ยมันเก่งบาหลอง
เก่งหมารองใช่ไหมอืม
อ่าแต่พ่อท่านนั่นก็ผูกนอกได้มั่ง
อืม
ครับ
ก็คือถ้าจะเล่นนอกก็พอได้แต่ถ้า
ครับ
รองนี่ก็รองอาชีพก็ง่าย
อ่าบาหลองบาอาชีพ
อื มตอนนี้เขาอยู่ไหม
ตาย
ตายไปแล้ว
ครับ
ก็อายุก็เยอะหรือว่าเยอะรู้แล้ว
มัน ไปในหลานเนี่ยมันไปสะดุดแล้วก็พอดี
มัน
โดนลาก
อ๋อคือก็คือเขาเสียในร้านนะพูดง่ายๆเนาะ
ครับครับตายตายในสนามรบ
ตายในสนามรบ <laughs> โอเคก็ประมาณมีทั้งหมดกี่ตัวที่ซื้อมาช่วงสิบปีที่แล้ว
<laughs> ผมมีอยู่สิบ
ทั้งหมดที่ว่าซื้อมาทั้งหมด
สิบ ประมาณยี่สิบตัว
ซื้อทั้งหมดเลยใช่ไหม
ซื้อทั้งหมด
แล้วไม่มีตัวเล็กเอามาเลี้ยงไม่มีซื้อตอนวิ่งแล้วเลย
ไม่มีไม่มีซื้อตอนวิ่ง
วิ่งเท่าไหร่
ซื้อซื้อรุ่นแล้วก็ซื้อเก่งแล้ว
เก่งแล้ว
อ่าเก่งแล้วก็แพงหน่อย
อืม เออ
ซื้อรุ่นรุ่นมาก็ถูกหน่อย
<laughs> ถูกหน่อยอ๋อ ตัวล่าสุดเนี่ยตัวไหนล่าสุดที่ว่าซื้อมาหลัง หลังสุดเลยเนี่ย
ตัวล่าสดเลย
ที่ว่ายังอยู่กับเราด้วยเนี่ยมีไหม หรือว่า
มันมันตัวล่าสุดนี่พอดีผมก็ซื้อ มาจาก เอ่อ นาบัว
นาบัว
นาบัวเพชรบุรีนี่แหละนานาบัวนี่พอดีซื้อพักพวกมา
อืม อืมอืม นี่ก็บาทนอกเหมือนกัน
อ่าบานอกบาหลอง
ได้
ได้ ก็ม
อืมี
อ่านกนางแอ่น
นกนางแอ่น
อ่าชื่อชื่อเขานะ
อ่าที่นกนางแอ่น
เพราะว่าที่มันชื่อนกนางแอ่นก็คือตัวเขาจะแอนแอนหน่อยอ่า
แอนแอนนิดหนึ่ง
เลยชื่ออีแอนนะ
อืม อ
เรียกง่ายๆก็เรียืกเขาเขาจะเรียกกันนะในตาม
ม อืม
ขอบหลานนะเขาจะเรียก
โบอ่าวงการโบราณนะนะ
อ่าอีแอนอีแอนอ่า
อีแอนอีแอนอืมผลงานก็เป็นไงบ้างผลงานก็
เก่งบานอก
บาทนอกนี่เก่งเลย
ครับ
แล้วแล้วบทล่าสุดนี่ชนะ
โอ้มันชนะมาเยอะอ่ะ
ชนะเยอะทำไปทั่วนะ
ตอนหลังเนี่ยมันชนะมั่งแพ้มั่งอ่ะตอนหลังอ่ะนะ
อืมอืม ตอนนี้เขาก็ยังอยู่อยู่ใช่ไหมตอนนี้
มันขายไปแล้วขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว แล้วตอนนี้ที่ที่อยู่มีมีกี่ตัวตอนนี้ที่อยู่กันในคอกตอนนี้
ตอนนี้ที่อยู่มีอยู่ห้าตัว
ห้าตัวอืม
มี
มีอะไรบ้าง
มีแดงน้อยมีไอ้แสบ
อย่างน้อย ไอ้แสบ
เนี่ยที่ไปอยู่อยู่อยู่นะ
ครับครับครับ
นอกนั้นผมขายหมดแล้ว
ก็เหลือสองตัวแค่นั้นเอง
เหลือสองตัวแล้วพอดีก็ซื้อ
ซื้อเพิ่มอีก
ซื้อวัวรุ่นรุ่นมาตัวหนึ่งชื่อชื่อสายฝน
สายฝนนี่จากที่ไหนวัวที่ไหน
วัวที่เพชรบุรีเรานี่แหละ
อืม
ซื้อมา
อันนี้ก็ยังซื้อมาก่อนโควิดหรือว่าซื้อช่วงโควิด
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดเขาได้วิ่งยังอยู่กับผู้ใหญ่
วิ่งได้สอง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 ล้านมั้ง
สองล้านเป็นไงบ้างสองล้าน
<laughs> หยุดหยุดหยุด
เป็นไงบ้างสองล้านนะ
ก็ยังยังยังไม่ได้ผูกนอก
อืม
อ๋อผูกทิ้งผูกทิ้ง
อืม
ผูกทิ้งแพ้
แพ้อืม
ผวนที่แพ้เนี่ยผวนมันรัดคอ
อืมปวดรัดคอ
ผวนรูด
อืมพอมันหลุดผมเราก็เรียกพวกนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรเขาเรียกแพ้อุบัติเหตุอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แพ้อุบัติเหตุพอดีผวนมันมันรูดมันรัดคอ
อืม อืมมันก็ทำให้วิ่งต่อไม่ได้อย่างว่าเนาะ
ครับครับ
อืม เอาประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ ประวัติการเล่นวัวลานของ ท่านผู้ใหญ่โต้งหนองแฟบนะครับแล้วก็ หลังโควิดเปิดนี่ ยังเล่นต่อเนาะเล่นต่อหรือว่ายังมีธุรกิจอย่างอื่นที่
ก็ตอนนี้มันจะ
คือพอก็ยังเล่นอยู่
ก็ ก็ยังเล่นอยู่แต่ว่าตอนนี้มันคงจะแบบ เผาๆหน่อยเผาๆหน่อย
ก็พอเลย มีมีงานอย่างอื่นเยอะกว่า
ครับแล้วตอนหลังนี่เราอายุ ค่อนข้างจะเยอะ
มันก็ไม่ยังไม่เยอะนะดูซะ
นะ
<laughs> ยังฟิตอยู่นะ
มันมันมันอย่างนี้อดนอนไม่ค่อยเก่งแล้ว
อ๋อใช่ใช่เรื่องอดนอนเนาะใช่ใช่เรื่องอดนอน
นะอดนอนไม่ค่อยเก่ง
มันเองเหมือนเด็กเนาะเด็กก็อดนอนทั้งคืนได้แต่เรานี่ก็เที่ยงคืนนี่ก็เริ่มแย่แล้วเนาะ
ครับ โอ้พอเที่ยงคืนเนี่ยต้องต้องนอนตั้งเดียวแล้ว
ต้องเออต้องนอนก่อนแล้ว
ก็ให้ขอตั้งงีบหนึ่งแล้วก็
คอยมาดูต่อ
เตือนหมาเดี๋ยวหมาใหม่ได้ <laughs> ต่อได้
อืม อืม ก็มีมีทีมงานไหมหรือว่าเวลาไปอ๋อมีทีมงาน
มีมีฮะก็ครับมีพรรคพวกกันมีทีมงานในเด็กในหนองแฟบเนี่ย
ก็คือมามาช่วยผู้ใหญ่นะ
ช่วย ครับก็มาด้วยกัน
มาดูวัวดูเวลาเวลาไปก็ไปทั้งที
ครับ
อืม ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ ท่านผู้ใหญ่ที่พาไปชมวัวลานที่อยู่ตรงนี้สองตัวเนาะ
ครับ
สองตัวแล้วก็ตัวเล็กซื้อมามันมีทั้งหมดสามตัวตอนนี้ที่มีตัวนี้
อ่า ตอนนี้มีห้าตัว
ห้าตัว
ก็ซื้อตัวเล็กมาสองสามตัวรุ่นๆนะครับ
รุ่น สามตัว อ๋อสามตัวซื้อ
ก็ก็ว่าจะเอาไปเล่นกับเด็กๆมัน
อืมอืม
ไอ้เรามันมันใหญ่แล้วหัวใหญ่มันนี่พอหัวเล็ก พอหัวเล็กเนี่ยเราเล่นมัน เราเคยเล่นหัวใหญ่มาพอเล่นหัวเล็กเนี่ยมันมันมัน
มันไม่สนุกเท่าไหร่
มันไม่สนุก
ก็บอกเออใช่บางบางคนก็บอกว่าบางที่ผมไปสัมภาษณ์มานะบางท่านบอกมันไม่วิ่งไม่สะใจอ่ะ
อืมบางทีมัน
เออบอกใหญ่วิ่งโอ้โหมันนะ
ห้า ห้ารอบสองรอบห้ารอบอะไรเนี่ยมันจะ
อืม
แพ้แล้ว
อืม
แต่ของเราที่เล่นอยู่นี่
อย่างน้อยก็คิด
มันต้องอย่างน้อยต้องมียี่สิบขึ้น
อืม วัวใหญ่มันเล่นสนุกเขาบอกมันเวลามันเล่นมันวิ่งนี่โอ้โห
ครับ อ่า
มันนะมัน เต็มตีนนะได้รู้นะวิ่งเต็มตีนนะพวกเนี้ย
ได้ลุ้น ได้ลุ้นได้เชียร์
ครับครับอืมก็ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมวัวลานของผู้ใหญ่ที่มีอยู่ห้าตัวตรงนี้นะครับครับครับไป